เอาละฮะสวัสดีครับ ก็มาช้าเล็กน้อยนะฮะ กิจกรรมเข้าแต่สิบโมงเช้าละ ก็จะมาแนะนำกิจกรรมจิบแห่งความฝันอันเมามายนะครับผม ซึ่งจะเป็นกิจกรรมบาร์เทนเดอร์นะฮะให้เราผสมสูตรไม่ว่าจะเป็นกาแฟน้ำหวาน น้ำผลไม้ต่างๆนะฮะ โดยที่จะมีเรื่องจิปาถะร้านเหล้านะเป็น quest ก็คือการที่เราเราชงเหล้าให้อ่าตัวละครที่เห็นในภาพนี่ฮะ แล้วเราชงเสร็จเราจะได้พวก Primogem ตามนี้นะ เห็นไหมโอเค ซึ่งผมก็เคยทำที่ลุกไปแล้ว วิธีการชงก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ <coughs> ก็จะมีการดูสูตรนะว่าสูตรนี้ใช้อะไร ซึ่งมันจะมีใน มันจะมีมุมซ้ายบนนะฮะบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรเหล้าชนิดไหนนะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไป อ่า เป็น coffee เป็นอะไรก็ว่าไปครับผม อ่าบางทีก็เป็นน้ำหวานปกตินะฮะ อย่างที่ผม อ่ากำลังชงให้ diluc ดูเนี่ย ไอ้ที่ diluc กินเนี่ยเขาก็ไม่ผสมกาแฟนะเขากินน้ำน้ำหวานเดียว แล้วก็สูตรเครื่องดื่มเนี่ยฮะ ก็จะทำการปลดทุกๆครั้งที่เราทำการชงนะฮะเนี่ย ปลดล็อกเมื่อชงเครื่องดื่มสำเร็จหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วปลดไม่เรื่อยปลดไม่เรื่อยนะก็จะมีสูตรใหม่ๆซึ่งของรางวัลที่จะได้คือนี่ฮะ อ่า เป็นเขาเรียกอะไรนะลายเซ็นใช่ไหม เป็นรูป อ่า เครื่องดื่มต่างๆนะ กาแฟเอยน้ำผลไม้อะไรเงี้ย เป็นต้นนะฮะ ก็เป็นกิจกรรมกิจกรรมที่ทำง่ายนะ ทำสนุกสนุกนะผม สูตรก็จะมีเยอะนะ มีสูตรกาแฟ อ่า นี่สูตรอะไรเนี่ย แอลกอฮอล์ใช่ไหมเอ้ย สโคล่านี่คืออะไรเนี่ย <coughs> อันนี้ไม่รู้นะครับผม แล้วก็จะมีสูตร น่าจะเป็นสูตร อันนี้น้ำชามั้ง อันนี้เป็นน้ำผลไม้ ส่วนนี้น่าจะเป็นพวกแอลกอฮอล์นะ คิดว่าไม่น่าเกี่ยวนะ ไอ้ที่อ่านเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบชื่อสูตรของมัน แล้วจะมีวัตถุดิบนะครับผม ก็จะมี coffee มี tea มีอ่า น้ำผลไม้ มี juice นะครับผม milk ครับผม มีโกโก้นะ มี อ่า fizzy water นี่ผมไม่รู้เป็นอะไรนะ เป็นโซดาหรือเปล่าวะ หรือเป็นพวกน้ำแอลกอฮอล์หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มีคาราเมลเลมอนมินนะ เป็นกิจกรรมที่ทำง่ายนะ แล้วก็จะมีมีการปลด อ่า ถ้าทำบาร์เทนเดอร์อีกสองวันนะครับผม ซึ่งตอนนี้ยังไม่ปลดนะ ก็อย่าลืมมาทำกันนะ ไม่รู้ว่าทำมันเดียวเสร็จหมดเลยไหม ถ้าเกิดนั่งเหงาๆไม่มีอะไรทำนั่งปรุงนู่นปรุงนี่นะฮะ แต่ผมว่าข้อดีตรงที่เราได้เห็นตัวละครนี่แหละ นั่งคุย diluc นะฮะ เราจะเป็นพวก อ่า ไอเงเคยะหรือเจโรซานะครับผม ตัวละครนี่เป็นของ Mondstadt หมดนะ บทนี้อ่ะ เราจะได้เห็น venti ด้วยมั้งคิดว่าเนี่ย โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ